เราไม่รู้ว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง พวกมันคือผีงั้นเหรอ ไม่ มันมีร่างกายและจิตนึกคิด หรือคุณจะบอกว่าพวกมันก็คือ ปีศาจ โอเคครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมในเกม TJOC นั่นเอง และหลังจากที่เกม Five Nights at Freddy นะครับถูกทำเอาไปเป็นหนังนะ และตอนนี้ก็ได้เข้าโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้มีความหวนคิดถึงเกมนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เกมที่เกี่ยวกับพวกไอ้พวกกระต่ายพวกหมีไอ้พวก Freddy บอนนี่ชิก้าฟ็อกซี่นะครับผม เราก็จะกลับมาเล่นกลับมาดูความสยดสยองในเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เริ่มจาก Freddy นั่นเอง ไปครับลุยกัน โอเคนะครับ ต้องมาอธิบายก่อนนะครับว่าเกมนี้เราจะต้องเก็บของให้ครบ ห้า ชิ้นนะครับผมในเวลาที่กำหนด หกสิบ วินั่นเอง โดยเราจะต้องหนีจากเจ้าเจ้าเจ้านี่แหละ เจ้านี่แหละ เก็บไปเรื่อยๆครับ กด F นะ กด F เปิดไฟฉาย ผมพยายามที่จะฟังเสียงมันอยู่นะคุณผู้ชม แต่ว่าเราก็ต้องรีบที่จะไปเก็บของเลยนะ นี่มันจะเป็นแสงอย่างนี้นะครับ อาจจะสับสนกับไอ้ Freddy หน่อยนะ เพราะว่าเวลาที่มันจะมามันก็จะมีแสง แสงสีขาวเหมือนกัน แบบนี้เลย แบบนี้เลย อย่ามาอยู่กับกูได้ไหม เอ้าโอ้โอ้มันมายังวะ เอ้ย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 ไอ้เหี้ยมันวิ่ง มันวิ่งไล่ตามมาติดๆเลย โอ้ my god มันจะไปทันไหมล่ะพวก อีกสิบวิเอง ให้ตายเถอะมึงให้เวลากูน้อยชิบหายเลย นี่ได้ได้แล้วได้แล้ว อีกสามชิ้น อีกสามชิ้น โอ้ my god objective fail มันอยู่ไหนวะเอออะไรอะไร มาจากทางไหน มาจากทางไหน เหมือนได้ยินเสียงจากฝั่งซ้าย ในนี้มีหรือเปล่าวะเนี่ย มันเป็นแสงเฉยแต่มันไม่มีอะไรให้เก็บ ไม่ อย่าไปยุ่งกับฉัน มันมาจากทางไหนวะ มาจากทางนั้น กูไปทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะพยายามจำแผนที่นะครับ แล้วก็ดูนะว่าของมันจะมี มันจะมีตรงไหนบ้างอะไอทางนี้เราวิ่งมาแล้ว นั่นไง นั่นไง มันอยู่นั่นนะครับคุณผู้ชม แสงอย่างนั้น มันเป็นของหรือเปล่าวะ โอ้นี่นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นี่ เฮ้ย อยู่ไหน รู้สึกว่าเสียงจะอยู่ใกล้มาก มันจะมีโปสเตอร์นาฬิกาใช่ปะแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเอออันนี้ก็ใช่เหรอ ทางไหนทางไหน ฮึบฮึบฮึบ สวัสดีจ้า ใจเย็นนะขอดูของห้าชิ้นก่อนแล้วกันแต่ถามว่าจำได้ไหมตอนนี้ก็ไม่นะครับ <laughs> จำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อืม ผมไม่แน่ใจนะว่าเจ้าเฟรดดี้มันนี่มันก็คือตุ๊กตามีชีวิตหรือว่ามันคือหุ่นยนต์สังหารนะครับคุณผู้ชม นอกหน้าต่างไม่มีอะไรใช่ไหม เราเราหนีออกไปได้เลยไหมอ่ะ อุ๊ย ไฟอย่างนี้ ไปดีกว่า ไปดีกว่ากูไม่รอให้มึงมาหากูหรอก ไอ้หุ่นยนต์หน้าโง่เอ้ย เหลืออีกชิ้นหนึ่งอ่ะเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะเอออะไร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  แต่รู้สึกว่าในห้องนี้มันทะลุได้หมดเลยนะทะลุกันได้หมดเลยอ่ะ ฮึบ นี่ขนาดลองไม่จับเวลาเรายังหาขอห้าชิ้นไม่เจอเลยอ่ะโอ้ my god นี่ผมจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเฟรดดี้ก็คือตัวที่ ง่ายที่สุดแล้วนะ ในสี่ตัวนะครับผมก็จะมีเฟรดดี้ชาร์กี้บอนนี่แล้วก็ฟ็อกซี่นะครับ หรือฟ็อกซี่มันง่ายกว่าวะ ทำไมทำไมพี่หมีมันดักอยู่แต่ห้องเนี้ย เอ้ยเอ้ยอ้า เออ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 วิ่งมาทันกรอกบอกเลยว่าสี่คูณร้อยนี่กูดิแชมป์แชมป์เก่าแชมป์เหรียญทองเก่าก็กูนี่แหละ แค่มาเล่นเกมผีหนีผีถ้าเกิดไม่ติดที่กูชอบเล่นเกมนี่ป่านนี้กูไปวิ่งแข่งติดทีมชาติแล้วไอ้หมีโง่เอ้ยมันตามเรามาเปล่าวะ ไม่ต้องถามฟังแค่เสียงก็พอฟังแค่เสียงก็พอ <laughs> แล้วของอีกชิ้นมันอยู่ไหนวะเนี่ย กูไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย เหมือนวิ่งวนอยู่ที่เดิมอ่ะมันมีจุดไหนที่เรายังไม่ไปแล้ววะหรือหรือมันครบห้าชิ้นแล้ววะ เนาะน่าจะครบแล้วคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฆ่าตัวตายแล้วเริ่มใหม่กันดีกว่าเนาะ มันต้องตายอ่ะไม่งั้นก็คือ mission มัน fail ไปแล้วอ่ะมันเริ่มใหม่ได้ไหมอ่ะ พี่หมีอยู่ไหนวะ ตอนที่อยากตายนี่ทำไม อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เอ้ย ออกมาสิโว้ย หมีแตง มันอยู่ใส่วะนี่ไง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 มามามาฆ่ากูมาฆ่ากูกูวิ่งใส่เลยเป็นคุยอะไรล่ะ เอานี้แหละกูจะเอาจริงอะ ไม่มีอะไรวะห้องนี้ ปึ๊บ อันนี้ห้องนี้น่าจะต้องมีนี่มันจะมีไอ้ข้างล่างนี้อยู่
Surprise, motherfucker.
โอ้โหมีมีพี่หมีด้วยไงประเด็นไอ้ เอ้ยเอ้ยอย่ามายุ่งกับกูได้ไหม ใจเย็นใจเย็น อืม ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรชิวอยู่ชิวอยู่ มีโปสเตอร์ ของอีกสามชิ้น เหลือสองชิ้น เหลือชิ้นเดียว เอ้ยอยู่ไหน อย่าโลกอย่าโลกขอร้องอย่าโลกค่อยๆหาค่อยๆหานี่เป้ามีเป้าไม่มี ชิ้นเดียวชิ้นเดียวเท่านั้นชิ้นเดียวเท่านั้นอีกสามวิ เอ้ยโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยกูก็วิ่งวนอยู่ที่เดิมเนี่ยมันจะไปเจอได้ยังไงเล่า ตะกี้แบบเออมันดีขึ้นมันทำเวลาไวขึ้นนะมามาเลิกพูดก่อน โอเค ผีมันจะอยู่ฝั่งซ้าย เราก็ต้องไปทิศที่มันไกลจากมัน กูวิ่งไปทางไหนกูก็เจอ ไอ้เหี้ย ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่สิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าสี่ สามสองน่าจะต้องมอบแล้วอะ <sighs> และสุดท้ายนี้ผมก็ได้ข้อสรุปแล้ว ว่าไม่ว่าผมจะดิ้นรนหรือพยายามเท่าไหร่ ผมก็ไม่สามารถที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้ พวกมันก็คือหุ่นยนต์สังหาร พวกมันคือปีศาจ ไม่เอาดิ มันต้องไม่จบอย่างนี้คุณผู้ชม ยังไงผมก็ต้องเล่นในส่วนของซีรีส์เกมนี้ให้มันจบเว้ย อย่างน้อยสักตัวเหอะ ถ้าไอ้ Freddy นี่ชนะไม่ได้ดิก็ไปกินขี้เถอะ เพราะว่าตัวอื่นบอกเลยว่าอย่าไปหวังว่าจะชนะ ไป อย่าไปท้อครับ ท้อมันมีไว้ให้แค่ลึงถือมึงพูดอะไรกับกูเนี่ย หัวเราะเหี้ยอะไร เออ เราต้องขู่มันครับ อย่าไปกลัวมันนะ โปสเตอร์ป่าวะโปสเตอร์ใช่ ใช่โปสเตอร์ไอ้เหี้ย แต่มันไม่ได้มีแค่โปสเตอร์ไง มันมีพี่หมีด้วย ห้องนี้ก็มี โอ้โหแล้วมึงตามกูมาติดๆอย่างนี้กูจะหนีมึงยังไงล่ะพ่อเฮ้ยไอ้เหี้ยมันวิ่งออกมาได้เหรอตะกี้โอเคเหลือชิ้นเดียวอ๋อรอดอย่างปาฏิหาริย์ตะกี้เหลือชิ้นเดียวเท่านั้น ดึบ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 ชิ้นเดียวอยู่ไหนเหลือแค่ชิ้นเดียวสิบวิเจอไหมไอ้ตรงนี้มาแล้วนี่วะไอ้บ้า อยู่กลางห้องอยู่กลางห้อง อืมไม่มีเลยแพ้อีกแล้วอ่ะ มา เอาจริงกันหน่อยเว้ยเกมนี้ อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ ถ้าไม่พูดก็แสดงว่าเอาจริง ไอ้ตรงนี้มีตลอดเลยวะ อ้ามันมี เก็บไอ้เชี่ยนี่ก่อน ใจเย็นใจเย็นเราทำได้เราทำได้ เราทำได้เว้ยเราทำได้ เหลือชิ้นเดียวเหลือชิ้นเดียว เหลือชิ้นเดียว ขอเถอะนี่ไงใช่ไหมไอ้เหี้ยมันมีแสงมันหลอกตากูเฉยนี่ ไอ้ชิบหายเอ้ยโอ้โหนี่ไงอีกชิ้นเดียวโอ้โห มาลุยต่อ ทีที่สองค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะ มีความรู้สึกว่าถ้าเล่นใจเย็นมันจะชัวร์กว่านะครับ ไอ้เหี้ย คือไฟมันยังอยู่ห้องนั้นอยู่เลยแต่เกียแสดงว่ามันเป็นไฟของเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยใช่นี่หว่าเริ่มเริ่มหลอนละ นั่นน่ะไอ้นั่นมันคือไฟพี่หมีใช่ปะ เหลือชิ้นเดียวมา มาหน่อย โอ้ยห้องนี้เหี้ยโอ้โหอยู่ห้องนี้ อย่าท้ออย่าท้อ โทษได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเป็นคนชน โอ้อันว่าของสูงแม้ไม่ปองต้องใจ จะทำยังไงสักความมาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม่ปองต้องใจ อีกชิ้นหนึ่งสามสิบวิ จะทำ ไอ้เหี้ย ชนะแล้วเหรอ โอ้อันว่าของสูงแม้ไม่ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม่ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามาพี่หมีมานี่สิโหเป็นการเป็นการมอบที่โคตรมีความสุข ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Freddy ในตอนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครอยากดูต่อนี้มันยังเหลือบอนนี่ชิก้าแล้วก็ฟ็อกซี่อยู่นะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ว่าใครชอบไม่ชอบหรืออะไรยังไงก็ติชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ see you later day see you later bye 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 วู้